สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโอเซไกนะครับผมพบกับช่วงนิทานสอนใครวะ แล้ววันนี้นะครับเรื่องของเราจะเป็นยังไงนั้นไม่มีใครรู้มาก่อนนะครับเป็นนิทานสดๆเขียนกันสดๆทั้งผู้เล่าและผู้เขียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นสดๆกันวันนี้เลยครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราไปพบกับนักวาดที่เราเชิญมาในวันนี้ก่อนเลยนั่นก็คือ
สวัสดีค่ะคิวโอเซไกเองนะคะ วันนี้คิวจะมาวาดรูปกันนะคะ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีสามท่านผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านี้นั่นก็คือนักเล่าเรื่องของเราครับ
ข้ามีชื่อว่าขุนหมื่นมาจากเมืองอยุธ
ผมคือท่านขุง
มึงพูดไทยดิมึงพูดไทย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนิทานอะไรเนี่ยกูอยากรู้มากเลยเดี๋ยวรอฟังรอฟัง
เลื่อมใส ว่าเป็นคงกิงว่ามาหากิง
อยู่ในเมืองไทย
ว่ามีเมียรักไฉไลอยู่กินกลางไร่มีลูกสองคน
ว่ามีชื่อว่าเจียติ่งเป็นนักเล่าเรื่องมาจากทวีปอังไกล ฮ่อ เอียสมา ทุกท่านครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ยังไม่ได้เล่าเลยปะโทเมื่อพร้อมแล้วขอเชิญไปพบกับนิทานสอนใครวะ เริ่มจากเรื่องก่อนชื่อเรื่องต้องถามหัวหน้าเราก่อนครับ
ชื่อเรื่องมีชื่อว่าชื่ออะไรนะ
เอามึงเป็นคนคิดอ่ะ
ดวงดาวในลำคลองครับผม
ชื่อเรื่องกูก็ไม่อยากฟัง เขียนชื่อเรื่องก่อนเขียนชื่อเรื่องเขียนชื่อเรื่องดวงดาวในลำคลอง
ดวงดาว
โอ้ยนักวาดรูปเราวาดเร็วมากนะเออ
จ้างมาจากไหน
อันนี้เอามาจาก เริ่มเรื่องครับผม
เดคิซึงิ
นี่ไง
มันมาอีกแล้วเหรอ
ตัวเตี้ยๆสูงประมาณร้อยแปดสิบ
สูงกว่ามึงอีกนะ
พอๆกันพอๆกัน
พอกันพอกัน
อันนั้นเรียกเตี้ย
ใช่
เออ
แล้วเด็กคิดอย่างนี้ก็ไป ร้านเกม
กำลังเดินทางไปร้านเกม
เออ
อ่าจากนั้นเดคิซึงิเขาได้เดินเข้าป่าเขาเจอเสือตัวหนึ่ง
มันจะไปไหน
ฉันจึงตอบว่าไม่เท่า
ฉันจึงตอบ
ไปไหนกันแล้วตอนนี้เดคิซึงิเดินเข้าไปในป่า
อืม
นักว่าเราว่าเร็วนะฮะ
มืออาชีพผมบอกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เห็นไหม
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะ
ไม่เตรียม
เดี๋ยวนี้ง่ายนะวาดรูปเขาเขาใช้แค่ทางหุบทางหุบอย่างเงี้ย
แป๊บเดียว ใช่
กูถามจริงเลยนะ
ครับ
ว่า
ใครคิดให้แต่งตัว
อ่ะตอนนี้เดินเข้าป่าแล้วใช่ไหม
อ่าเดินเข้าป่า
มันก็เดินตรงไปครับผม
อ่า
เดินตรงไป <laughs> เดินไปเจอร้านเหล้าในป่า
อันนี้เป็นเป็นบาร์เหล้าในป่า
ครับ
โอ้สรรหาเนาะ
เออ ออกจากร้านเหล้าขุดดิน
ไปขุดดินทำไมทำไมไม่เข้าร้านเหล้า
ขุดดินจากร้านเหล้าลงไปข้างล่างไงไปหาแร่ไง
เอาจริงนะกูไม่ได้สงสารเด็กคิซึงินะ
สงสารใคร
สงสารคนวาด มึงคิดดูนะแล้วคนต่อไปที่จะมาวาดเทปแรกมันยังมั่วกันนะเนี่ย
แล้วใครจะกล้ามา
มึงเจอใครมึงก็หยิบมาเออ กูมี
มึงอะพี่
กูจะหันมาคุยหลังจากโผล่จากดินเขาก็ได้เดินไปเจอกลุ่มคนจำนวนมากอยู่ล้อมรอบบ่อน้ำมึงนึกภาพ
ผุดขึ้นกลางน้ำ
ผุดมา
แล้วผุดขึ้นมาทำไงเออ อันนี้อันนี้ตัวอะไร
เออเป็นนิทานอันนี้เราคิดกันมาแล้ว
คิดตอนไหนครับ
คิดเมื่อกี้
ก็เลยเดินเข้าไปถามคนว่าคุณทำอะไรกัน
อ่า
อ้าว
แค่นี้
แค่นี้
ไอเด็กคิซึงิเนี่ยมันก็แหวกวงล้อมเข้าไปชะโงกดูปรากฏว่าที่เห็นเนี่ยมันเห็นดวงดาวเยอะแยะเลยอยู่ในบ่อน้ำตามเมือง
จิกหายแล้ว ก็เลยบอกว่า
ว่า
แล้วทำไมถึงจ้องขนาดนั้นเจ้าจะกระโดดลงไปหรือ
ไอคือไอเด็กคิซึงิมันถาม
มันถามว่าจ้องขนาดนั้นมึงจะกระโดดลงไปเหรอจะกระโดดลงไปทำไม
และไอคนที่ยืนมุงอยู่นี่บอกว่าเด็กคิซึงินี่หลบไปจะกระโดดลงไปดูดาว
นิทานเรื่องนี้ก็ได้สอนให้รู้ กูสงสารคงว่างมากเลยครับพอเด็กคิซึงิเนี่ยมันเห็นว่ามันกำลังจะกระโดดลงไปเอาดาวเด็กคิซึงิก็ได้พูดไปคำหนึ่ง
ว่า
เลื่อมใส สังเสริญไงพอจะกระโดดปุ๊บเด็กคิซึงิถอยหลังเข้ามา
ถอยมาทำไม
เลื่อมใส
มันบอกว่า
เจ้าอย่าทำอย่างนี้นะไม่
โอ้ยนี่มึงอินน่ะ
ไม่ใช่แล้วพวกมึงเข้าใจผิดมึงกระโดดลงไปไม่ได้มองแต่ข้างข้างล่างจริงๆมันไม่ใช่ดาวดาวมันอยู่บนฟ้าที่มึงเห็นน่ะมันคือเงา
ที่มันเห็น
อ๋อคือเป็นเงาสะท้อนจากบนฟ้า
ใช่ลงมาบนแม่น้ำ
แต่ไอ้พวกไอ้พวกนี้โง่
เออมันจะกระโดดลงไปเอาดาวขึ้นมาว่าเห็นดาวกำลังจะจมน้ำ
เลื่อมใส
สามร้อย ไอ คิว
มันมันโง่หรือหรือใคร
พวกเราเนี่ยแหละโอเซใจหล่อเท่มึงเคยได้ยินมาล่ะไปงานไหนมีแต่คนกรี๊ด
กรี๊ดว่าชอบ
เกลียด
หลังจากนั้นไอเด็กคิซึงิก็ไปห้ามห้ามไอพวกที่อยู่ล้อมรอบอ่ะ
ไปขัด
ไปขัดไปขัดงุนงิดไม่พอใจ
งุนงิด
เออว่าพวกมึงจะลงไปทำไมไอที่เห็นนั่นน่ะมันมันมันไม่ใช่ดาวที่อยู่ในน้ำแต่มันเป็นดาวที่อยู่บนฟ้า
เมื่อเด็กคิซึงิเนี่ยมันได้ยิงดังนั้นแล้วเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเด็กคิซึงิถอยหลังกลับมา
แล้วไปเหยียบดาว
ลืม มันกระโดดออกมาปุ๊บไอ้พวกนั้นก็เลยไม่พอใจที่แบบว่ากูโง่มันฉุนที่เด็กคิดอย่างงี้เหมือนแบบมึงด่าแล้วมึงจะหนีอ่ะมันชนแล้วหนีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบวิ่งตามเด็กคิดอย่างงี้ไปกระทืบเด็กคิดอย่างงี้
ไอ้พวกที่ล้อมล้อมรอบนะ
กระทืบลง
ให้ artist เราว่าให้เสร็จก่อน artist คงด่าในใจแล้วพวกแค่อะไรก็ไม่รู้ไหนดูดิ โอ้ อ๋อกล่องตายกล่องตายมันรู้สึกแบบกระอักกระอ่วงกระอักกระอ่วงกระอักกระอ่วง
ก่อนจะกระอักกระการหลับไปแล้ว
เฮ้ยไปไหนอะขุงก่อนนะมันจะพูดฝากใคร อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวจะจบแล้ว มันก็ อะไรพูดประโยคสุดท้ายว่าเลื่อมใส นิทานเรื่องเนี้ย มันสอนอะไรวะ
ไม่ได้อะไรเลย
ไอพี่ต้องสรุปว่าแบบตั้งแต่แรก
สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีฉันที่เธอไม่ดู นิทานเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่าบางคนน่ะโง่เขลาเบาปัญญา
ครับ
เกินกว่าที่เราจะสั่งสอนเขาได้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับนิทานเรื่องแรกของ อี พี ที่หนึ่ง
มีชื่อว่า
ดาวแห่งลำดวน
โอ้ยละลำดวนเอ้ย
ชื่อว่าดวงดาวในลำคลองนะครับผมตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนักวาดคนไหนจะมารับเชิญให้เรานั้นโปรดติดตามได้เลยในรายการนิทาน
ครับผม
สอน
ใครวะ
ก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับฝากติดตามโอเซไกไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดี ไปไหนอ่ะ จบแล้วเหรอ
จบแล้วยังจะเล่าอีกเหรอ ติดใจเหรอ
ติดใจติดใจ
ร่วมเป็นกำลังใจหรือสนับสนุนพวกเราในการทำคลิปต่อไปได้ง่ายๆแล้ววันนี้ที่ True Wallet
อ่าให้อาสง